สวัสดีค่ะ กลับกันมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันที่เรื่องขั้นตอนในการมาเป็นออแพร์ที่ประเทศเยอรมนีนะคะสำหรับการมาเป็นออแพร์ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ทางเลือกด้วยกันนั่นเองค่ะ คือ หนึ่ง เราเลือกที่จะมากับเอเจนซี่นะคะ ส่วน สอง เราเลือกที่จะมาด้วยตัวเอง คือหา host ด้วยตัวเองดำเนินการด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งสำหรับการมากับเอเจนซี่นะคะสำหรับเราเราไม่ทราบนะคะว่าตอนนี้มีกี่เอเจนซี่นะคะ ที่รับทำเรื่องมาเป็นออแพร์ที่ประเทศเยอรมัน หรือว่าในโซนยุโรปนะคะ ซึ่งแต่ละเอเจนซี่นะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายในการใช้บริการในการหา host หรือว่าช่วยในเรื่องการดำเนินการของเอกสารนะคะ และอีกอย่างนะคะในการมากับเอเจนซี่นะคะ เราก็จะต้องดูที่เงื่อนไขของแต่ละเอเจนซี่นะคะ ว่าเขาต้องการชั่วโมง หรือว่าประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็กกี่ชั่วโมงด้วยนะคะสำหรับเรานะคะ เราเลือกที่จะดำเนินการหรือว่าหา host family ด้วยตัวเองนะคะ โดยได้สมัครสมาชิกนะคะผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท au pair ดอท คอม นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการหา host นะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องเสียในเรื่องของค่าวีซ่าหรือว่าในเรื่องของค่าตั๋วเครื่องบินนั่นเองค่ะ แต่ว่า host family ของเรานะคะได้ช่วยในเรื่องตั๋วเครื่องบินนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และเราก็ต้องเสียเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เฉพาะตั๋วเครื่องบินไปค่ะสำหรับในเรื่องชั่วโมงหรือว่าประสบการณ์เลี้ยงเด็กนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาด้วยตัวเองนะคะ แบบว่าหา host ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเว็บไซต์นะคะ หรือว่าผ่านทางเฟซบุ๊กหรือว่า contact ต่างๆนะคะ ที่เพื่อนๆหา host ได้นะคะ ซึ่งทางตัวเราเรามองว่าก็คือเราสามารถไปเก็บประสบการณ์กับญาติของเราก็ได้ ที่เขามีเด็กเราก็แบบว่าไปเลี้ยงไปช่วยดูนะคะ เราก็นำสิ่งที่เราได้ช่วยดูหรือว่าช่วยเลี้ยงนี้นะคะ มาเขียนเป็นประสบการณ์ของเรานั่นเองค่ะ เพื่อให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ และอีกอย่างนะคะจะได้มีประสบการณ์ในการไปเลี้ยงเด็กจริงๆด้วยค่ะ มาดูประสบการณ์ของเรานะคะว่าเราได้ทำอะไรบ้างก่อนที่เราจะมาเป็นออแพร์ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็คือเราไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็กเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีหลานหรือว่าไม่มีญาติที่เราสามารถไปดูเด็กหรือว่าหาเก็บประสบการณ์ได้นะคะ เนื่องจากว่าเราทำงานประจำอยู่ที่กรุงเทพค่ะ ก็จะว่างแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ ทีนี้เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันมีเนอร์เซอรี่ค่ะ เราก็เลยแบบว่าพยายามหาเนอร์เซอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะคะ ก็หาแบบว่าตาม Google Map ตาม Google ตามเว็บไซต์เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาเจออยู่เนอร์เซอรี่หนึ่งนะคะ ซึ่งกว่าเราจะได้เนอร์เซอรี่นี้ก็คือเราต้องทำวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือว่าการอ่านนิทานนะคะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ชื่อเพลงว่าหนูมาลีมีลูกแมวเหมียวนะคะ ชื่อเพลงว่า Wheels on the Bus นะคะ The wheels on the bus go round and round ชื่อนิทานว่ากุ๋งกิ๋งไปโรงเรียนค่ะ
และอีกอย่างนะคะ การที่เราไปเอ่อเลี้ยงเด็กที่เนอร์เซอรี่นะคะอืมก็คือเราต้องจ่ายค่าเดินทางเอง ค่าอาหารกลางวันเอง และอีกอย่างไม่ได้ค่าตอบแทนด้วยนะคะ และต้องทำแปดชั่วโมงด้วยค่ะ แต่ว่าข้อดีนะคะในการที่เราได้ไปทำที่เนอร์เซอรี่คือเราได้เห็นว่าในเนอร์เซอรี่นี้มี activity อะไรบ้าง ซึ่งเราก็สามารถนำ activity ต่างๆเนี่ยค่ะไปปรับใช้ตอนที่เราไปเป็น au pair นะคะ ซึ่งเรามองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะมีประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับญาติหรือว่ากับใครก็ตามนะคะ ก็สามารถนำประสบการณ์เหล่านี้นะคะ มาเขียนลงในโปรไฟล์ตัวเองก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องไปทำที่เนอร์เซอรี่นะคะ หลังจากที่เราได้ไปเก็บประสบการณ์จากที่เนอร์เซอรี่มานะคะ จากนั้นเรานะคะก็ได้มาเริ่มเขียนโปรไฟล์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออเพร์ ดอท คอม นั่นเองค่ะ ก็ได้สมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาเขียนว่าเรามีจุดเด่นยังไง มีประสบการณ์ยังไง เป็นคนแบบไหนนะคะ และอีกอย่างเราสามารถ support ให้กับ host family ยังไงได้บ้างนะคะ นี่ก็เป็นหัวข้อที่เราจะต้องเขียนลงในโปรไฟล์ของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มส่ง message ค่ะ ไปหา host family ที่เราสนใจนะคะ แต่ว่าเราก็มองว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่มีคนตอบข้อความกลับเรามาเลย หรือว่าโปรไฟล์เราไม่น่าสนใจ ทีนี้เราก็เลยคิดว่า หรือว่าเราไม่มีผลสอบ เอ หนึ่ง นะคะ ของภาษาเยอรมันนี้นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ได้เริ่มเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ซึ่งเรานะคะก็ได้ซื้อคอร์สภาษาเยอรมัน แต่ว่าเป็นคอร์สวิดีโอที่เราสามารถเรียนแล้วก็ดูซ้ำย้อนหลังได้นะคะ เราใช้เวลาในการอ่านหนังสือภาษาเยอรมันนะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่ง แต่ก็จะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมในการไปสอบนะคะ ซึ่งเราได้จองวันสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราเลื่อนสอบแล้ว รอบหน้าก็คือต้องไปละ และเราก็ต้องสอบให้ผ่านด้วย ถ้าไม่ผ่านนี่ก็คือเสียเงินไปหลายบาทมาก แต่ก็คือผลสอบออกมาก็คือเราผ่านนะคะ ผ่านมาด้วยคะแนน หกสิบเอ็ด เต็มร้อยค่ะ การสอบภาษาเยอรมันระดับ เอ หนึ่ง นะคะ เราจะต้องผ่าน หกสิบ คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ หลังจากที่เราได้แก้โปรไฟล์แล้วนะคะ เราก็ได้เริ่มในการส่งข้อความหา host อีกครั้งค่ะ โดยการส่งข้อความหา host เราจะต้องทิ้ง contact ในการติดต่อด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง WhatsApp หรือว่าผ่านทางอีเมลนั่นเองค่ะ ในการเลือก host นะคะ สำหรับตัวเราเรามองว่าต้องคุยหลาย ๆ บ้านค่ะ เพราะเราจะได้เปรียบเทียบว่าบ้านไหนนะคะ ตรงและโดนใจเรามากที่สุดนะคะ ในการคุยกับ host นะคะ เราก็จะต้องคุยให้ละเอียดนะคะ ให้ตรงกับสิ่งที่เราควรที่จะได้นะคะ เราจะได้ไม่มีปัญหาตอนที่เรามาเป็นออแพร์นะคะ อย่างเช่นในเรื่องของเวลาทำงานนะคะ ซึ่งปกติเราจะต้องทำงาน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ใช่ไหมคะ และต่อวันก็คือไม่เกิน หก ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าต่อวันเราทำเกินชั่วโมงใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีการถาม host ว่าสิ่งที่เราจะได้ตอบแทนคืออะไร เช่น เราจะได้เงิน extra หรือว่า โอ ที ไหม หรือว่าเราจะได้วันหยุดเป็นการชดเชยหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ก็ต้องคุยกันให้เรียบร้อยนะคะ และสิ่งที่เราอยากให้คุยให้ละเอียดอีกนะคะ ก็ในเรื่องของภาษาเยอรมันนั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะจะได้ค่าเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ต่อเดือนอันนี้เป็นสัญญาใหม่นะคะ เจ็ดสิบ อยูโรต่อเดือนนั่นเองค่ะ เราก็จะต้องคุยกับ host ว่าเขาจะจ่ายให้เราต่อเดือนพร้อมเงินเดือนเลยไหม หรือว่าเขาจะจ่ายเป็นคอร์สเรียนให้เรานั่นเองค่ะ ซึ่งของเรานะคะก็ได้เรียนคอร์สภาษาเยอรมันแบบ Intensive นั่นเองค่ะ ซึ่งราคาแรงมากต่อคอร์สนะคะ สามร้อยสี่สิบสี่ อยูโรค่ะ และเราก็ได้เรียนทั้งหมด สาม คอร์สนะคะ ก็คือเริ่มที่ เอ หนึ่งจุดสอง นะคะ จนถึง เอ สองจุดสอง นั่นเองค่ะ ซึ่งของเรา host ให้ ห้าสิบ อยูโรต่อเดือนนะคะ ซึ่งมันเป็นสัญญาเก่าค่ะ แต่ว่ามันก็รวมๆแล้วมันก็ไม่พอกับค่าคอร์สเรียนของเราทั้งหมด ส่วนต่างเราก็เลยออกเองนะคะ เราก็เลยอยากให้เพื่อนๆคนที่สนใจที่จะมาเป็นออเพที่ประเทศเยอรมันนะคะ ให้คุยในเรื่องคอร์สเรียนภาษาเยอรมันด้วยนะคะ ให้ละเอียดเลยว่าตกลงแล้ว host จะจ่ายให้เราแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น list ไว้ให้นะคะว่าสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องถาม host นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราได้ match กับ host แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาเตรียมเอกสารในเรื่องของการทำวีซ่าออแพร์ของประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ โดย Host Family นะคะก็จะต้องเตรียมเอกสารทั้งหมดตามที่สถานทูตได้ list มานะคะ โดยจะต้องส่งเป็น original นะคะจากประเทศเยอรมนีมาที่เรานั่นเองค่ะ และเรานะคะก็มีหน้าที่ในการเตรียมเอกสารของเราเช่นเดียวกันค่ะ และเอกสารทั้งหมดนะคะจะต้อง Copy อย่างละสามชุดด้วยกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้องจองวันทำวีซ่าด้วยนะคะ ซึ่งตอนที่เราจะไปยื่นวีซ่านะคะ แนะนำว่าให้ตรวจเช็คเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่ต้องตกหล่นหรือว่าส่งไปทีหลังเพิ่มเติมนะคะ และเรานะคะก็ได้ เตรียมสัมภาษณ์เองค่ะคำตอบและคำถามเป็นภาษาเยอรมันทั้งหมดเลย และเยอะมาก สรุปว่าวันที่ไปทำวีซ่านะคะ โดนถามเป็นภาษาไทยค่ะ ซึ่งถามง่ายมาก ถามว่า มีเด็กกี่คน อายุเท่าไหร่ พ่อแม่ทำงานอะไร ถามประมาณนี้เลย ประมาณสี่คำถามแบบง่ายมาก เราก็เลยแบบเฮ้ย เออสงสัยเป็นวันของเราจริงๆแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ได้รอวีซ่าประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบรอวีซ่านานจังอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็เลยให้ host นะคะ โทรไปสอบถามเอ่อที่เขตที่ host อยู่นะคะ ว่าแบบตอนนี้เอกสารเป็นยังไงบ้าง ได้รับเอกสารแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่ง host ของเรานะคะก็ได้โทรไปถามถึง สอง รอบเลยนะคะ และหลังจากนั้นประมาณ สองสาม วันนะคะ สถานทูตที่ไทยนะคะ ก็ได้ตอบอีเมลกลับมาว่าเออวีซ่าผ่านแล้วนะคะ วันที่เราไปรับวีซ่านะคะ เราได้วีซ่ามาทั้งหมด สาม เดือน ซึ่งเราก็ได้ยินเพื่อนๆส่วนใหญ่ได้มาทั้งหมด หก เดือนใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบอยากได้บ้าง หก เดือน แต่เอาจริงๆ สาม เดือนมันก็ได้แหละ แต่เราได้ยินมาว่าที่ประเทศเยอรมันบางเขตมันติดต่อต่อวีซ่ายากมาก เราก็เลยว่า เราจะเอา หก เดือนจะได้ safe สุดละ ทีนี้เราก็ได้โทรไปถามสถานทูตว่าเฮ้ยทำไมมันเป็น สาม เดือนอะคือเราได้ยินมาว่ามันต้องได้ หก เดือนอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยให้เอาเอ่อพาสปอร์ตกลับไปใหม่นะคะ เขาก็ได้เปลี่ยนวีซ่าให้เราใหม่เป็น หก เดือนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาบอกรายละเอียดในการเตรียมเอกสารในการขอวีซ่าออแพร์ของประเทศเยอรมนีนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจมาเป็นออแพร์ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ บาย